ข่าวต่อไปนะครับข่าวนี้ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับ ตั้งตนเป็นแก๊ง ยาเสพติดนะครับทั้งยาบ้าและยาไอซ์จำหน่ายวัยรุ่นในพื้นที่
ครับ
เอาเอาเอาก้มแล้วก้มแล้ว
นี่ฮะ ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองอ่างทองครับ นะครับล่อซื้อ ยาจาก เจ้าที่โรงพยาบาลอ่างทองครับนะครับปรากฏว่า หนีไม่รอดครับ ชื่อนายวันเฉลิมศรีสังวรครับนะครับ มีพฤติกรรมเนี่ย ค้ายาบ้าให้กับวัยรุ่นในละแวกแถวตำบลมัดอิฐนะฮะ เจ้าที่ก็เลยวางแผนนะครับเข้าจับกลุ่มนะครับ ปรากฏว่า นายวันเฉลิมเนี่ยก็ ให้การซัดทอดไปอีกเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับ ตำรวจเมืองก็เลยขยายผลจับกลุ่มนะครับ หลังจากนั้นก็ติดตามนายสิทธิชัยเนียมทองนะครับ เจ้าหน้าที่ ตำรวจได้ล่อซื้อนะครับนัดส่งยากันที่บริเวณถนนสายโพพยาท่าเรือ หน้าหมู่บ้าน ที่หมู่บ้านนะพี่ช่วงตรงนั้นน่ะ ที่ลงไปทางต่างระดับแล้วเจอกันอยู่ซ้ายมือ
หมู่บ้านชัยมงคลหรือเปล่า
น่าจะใช่ฮะชัยมงคลครับผมนะฮะ
ใช่ไหมครับ
นี่ครับ เป็นเจ้าที่ของโรงพยาบาลอ่างทองนะครับเป็นเวรเปรย์พี่โชติ
อัน อ๋อเจ้าหน้าที่เวรเปล
ครับ
นะครับ ก็ มีการล่อซื้อแล้วก็ได้เหวี่ยงทิ้งเหวี่ยงของกลางทิ้งนะครับแล้ววิ่งหนี
ครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวก็เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มนายอะไรเนี่ยฮะนายสมศักดิ์
ครับ
ผู้วิจารณ์หรือปู สารแดง
ครับ และ
วัยสามสิบสี่
ครับ
นะครับเอเย่นยาบ้า รายย่อยพร้อมของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งโดยนายปูซัดทอดว่ารับยาเสพติดมาจากนายสิทธิชัย เนียมทองอายุยี่สิบหกปีนะครับเจ้า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงให้นายปูติดต่อและล่อซื้อยาไอจากนายสิทธิ์
ครับ
ก็โดยนัดส่งยาเสพติดบริเวณถนนสายโพพยาท่าเรือหน้าหมู่บ้านดังกล่าว
หมู่บ้าน ชัยพฤกษ์ชัยพฤกษ์นะครับ
นะฮะ
หมู่บ้านชัยพฤกษ์นะครับ ก็ได้ของกลางเป็น ยาไอซ์นะครับสามซองนะครับหนักประมาณสามกรัมนะครับ
เห็นไหมเห็นไหมกูเห็นมันแล้วนะมันออกมาแล้วนะ
แล้วก็ เครื่องชั่งดิจิตอลนะครับซึ่งซื้อไว้ไว้ชั่ง
มันออกมาคุยกันแล้วนะ เอ็งมัวก็โทรหามันปะล่ะ
ยาไอซ์โดยเฉพาะนะครับ
อืม
อ๋อเหรอเออแล้วแล้วมันจะส่งสัญญาณยางบอกนะ
นอกจากนี้ยังพบบัญชีรายชื่อลูกค้าอีกนับร้อยรายนะครับจึงนำมาตรวจสอบนะครับ
ไม่มีวิทยุฟังทางเองนี่แหละ ส่งเออส่งของแล้วน่าจะส่งแล้วมั้งน่ะ
นายสิทธิชัยนี่ก็เป็นเจ้าที่เวรเปรย์ของโรงพยาบาลอ่างทองนะครับเป็นเป้าหมายที่ตำรวจ
แต่มันคล่อมรถอยู่ที่เฮียมันจะไปทันเหรอเนี่ย
ติดตามมาพฤติกรรมมาตลอดนะครับจนวันนี้ครับ
เออมันคล่อมรถอยู่
จับตัวได้แล้วครับ
ฮะ
ก็เตรียมขยายผลกันต่อไป
ไปเลยใช่ไหม
นะครับ อ่ะก็
เออน่ะจอดอยู่ไหนน่ะ
ตอนนี้ก็รู้ๆอยู่นะครับว่า เป็น
เอาเอาก้มแล้วก้มแล้ว
นโยบายของรัฐบาลที่จะต้อง
ลงเร็วเลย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 ลงเร็ว
กวดขันแล้วก็ปราบปรามอย่างเอาจริงเอาจังในเรื่องของ
ไม่รอดหลังเนี้ยไม่
ปัญหาของยาเสพติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาบ้ายาไอ มี จนทำให้สังคมบ้านเรานะครับเสื่อมเสียแล้วก็เสียหายตั้งแต่เยาวชนไปจนถึง ผู้ผู้ใหญ่เลยนะครับคนโตเรานี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอ่างทอง
พักอยู่ตรงไหน
อ่า
มึงมาจากนี้มาทางไหนมึงมาทางไหนเนี่ย
เมื่อไหร่จะจะหมดไปไปสักทีนะคุณเจี๊ยบ
ครับ